ณัฐพล ปลื้ม ยูนิเซฟ ยูเนสโก ชื่นชมแนวทางไทยจัดการศึกษาช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน นายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดเผยว่าเมื่อเร็วๆนี้ได้หารือเรื่องการจัดการศึกษาในสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ร่วมกับผู้แทนองค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติหรือยูนิเซฟ และองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ซึ่งทั้งสององค์กรได้ติดตามการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการและมีข้อมูลจากประเทศอื่นๆ ทั้งนี้ตนได้อธิบายถึงที่มาของมาตรการการดำเนินการจัดการศึกษาในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งยูเนสโกและยูนิเซฟเข้าใจและชื่นชมว่ากระทรวงศึกษาธิการมีความตั้งใจปฏิรูปการศึกษาอย่างจริงจังและวิกฤตนี้คือโอกาสในการดำเนินการหลายๆอย่างที่ต้องผลักดันปรับการศึกษาทำความเข้าใจร่วมกันว่าไทยกำลังจะเดินไปในทิศทางใด โดยยูเนสโกและยูนิเซฟอยากลงพื้นที่กับกระทรวงศึกษาธิการเพื่อดูรายละเอียดโรงเรียนในหลายรูปแบบไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนสายสามัญแต่รวมถึงสายอาชีพด้วยส่วนตัวชี้แจงว่าในการเสนองบประมาณเพื่อฟื้นฟูประเทศของกระทรวงศึกษาธิการที่ตรงเป้าการฟื้นฟูมากที่สุดน่าจะเป็นการพัฒนาอาชีวะการศึกษาซึ่งกระทรวงศึกษาธิการมีแผนในการดำเนินการไว้แล้วนายณัฐพลกล่าวนายณัฐพลกล่าวต่ออีกว่าหลายอย่างที่กระทรวงศึกษาธิการใช้ในการตัดสินใจเรื่องการจัดการศึกษาเกิดจากการลงพื้นที่จริงและขณะนี้หลายอย่างอาจต้องปรับเปลี่ยนเพราะพอเอาเข้าจริงการดำเนินการไม่เหมือนอย่างที่คิดเช่นการเรียนผ่านโทรทัศน์ทางไกลที่คิดว่าเป็นสื่อที่ไม่มีค่าใช้จ่ายหากจำเป็นต้องทำการเรียนการสอนผ่านอุปกรณ์ต่างๆที่ไม่ใช่ที่โรงเรียนแต่ปรากฏว่าผู้ปกครองกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เรียนผ่านโทรทัศน์กลับใช้อุปกรณ์ดิจิทัลในการรับชมแทนซึ่งกระทรวงศึกษาธิการประเมินสถานการณ์ไว้บ้างแต่ไม่คิดว่าจะมากขนาดนี้ตรงนี้ต้องปรับแนวทาง นายณัฐพลกล่าวอีกว่าสุดท้ายเป็นเรื่องที่ต้องมีค่าใช้จ่ายแต่คงไม่รีบดำเนินการเพราะคิดว่าการเรียนการสอนที่โรงเรียนน่าจะเป็นหลัก เท่าที่ดูโรงเรียนขนาดใหญ่ในเมืองกลับมีข้อกังวลกับการรักษาความปลอดภัยตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเพราะมีนักเรียนจำนวนมากดังนั้นแผนในการจัดการโรงเรียนในช่วงวิกฤตต้องเข้มงวดและเข้มข้นเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบรอบด้าน ส่วนแผนการเปิดภาคเรียนในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนั้น โดยสถานการณ์ปัจจุบันมองว่าการเวียนเรียนเป็นแนวทางที่ต้องนำมาพิจารณามากที่สุด ส่วนจะเวียนอย่างไรให้เป็นอำนาจของผู้อำนวยการสถานศึกษาในการพิจารณาตัดสินใจตามบริบทของพื้นที่ ผมคิดว่าผู้บริหารโรงเรียนและครูสามารถหาทางออกได้ แต่ขณะเดียวกันต้องมีความกล้าตัดสินใจในหลายเรื่อง นายณัฐพลกล่าว